ภายในงานพระมหาประการชัย ปการชโยท่านประธานสงฆ์นำลูกพระธัมฯทุกท่าน ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีกล่าวคำถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สุนันทา เตยราชกุล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้ประธานหล่อพระบรมพุทธเจ้าและคณะเจ้าภาพ ก็ได้วางแผ่นทอง จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรชัญญา ศิริกาญจนาวงศ์ กัลยาณมิตรจริยา โสภนรัตน์ และร้าน RUK เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวรรณี กัลยาณมิตรทินกร กัลยาณมิตรภัทธิราเกตแก้ว และเด็กชาย Ares Ketkaew Yuen เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดมนต์ชัยมงคลคาถา พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธี ก็ได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แสดงปกิณกธรรม และกล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ